รับ เงินแล้วอย่าลืมบัตรนะคะ
สวัสดีลมบนนะคะสวัสดีลมบนนะคะ สวัสดีทุกท่านพี่ๆน้องๆทุกคนที่แวะเข้ามาทักทาย
รับเงินแล้วอย่าลืมบัตรนะคะ
โอ้ยลืมปิดปิดเสียงเป็นอะไรไหมคงไม่เป็นหรอกเนาะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่หน้าร้านดวงตาเนี่ยรถจะติดมากเลยนะทุกคนตอนเช้า ใครไปทำงานเมื่อก่อนวีทำงานอยู่ข้างนอกนะ วีจะออกตั้งแต่หกโมงเช้านะถึงแค่เจริญนครนะ แต่ว่าเราไปถึงนู่นเข้างานแปดโมงไม่ทันนะคะ รถติดมากเลยแถวนี้ ตอนแรกก็ดีขึ้นมาแล้วนะตอนแรกดีขึ้นมาแล้วนะว่า ติด รถติดตอนนั้นว่าดีขึ้นมาแล้วเพราะว่าตอนนั้นเขาขุดที่มหาสวรรค์ ดีขึ้นมาพออีก สักพักหนึ่งมามาทำ มาทำรถไฟฟ้าใต้ดิน ติดอีกแล้วเนาะ <laughs> มาอยู่สิบปีนะคะกว่าเขาจะเสร็จเนาะ พอเสร็จสิบปีแล้วพอได้โล่งมาแค่ สองสามปี ก็มาเป็นมาติดอีกเพราะว่าทำ ทำถนนหนทาง รถไฟฟ้า ก็จะเปิดแค่เลนเดียวมันก็เลยจะติด ดูตามอ่า Google Map เนาะจะแดงแดงเลยแหละแถวนี้ เปิดมาจะแดงเลยนะ สวัสดีเก้าล้านดวงตานะคะ เขตไหนคุณบี ดาวคะนองค่ะลุงป้าดาวคะนอง เขตดาวคะนอง สวัสดีสิบเอ็ดล้านดวงตานะคะ วันนี้ก็จะไม่มีคลิปยาวเนาะเดี๋ยวจะทำไฮไลท์เอา คลิปยาวไม่มีนะคะวันนี้ ไลฟ์สดกับทำ ไฮไลท์เอาเนาะ สวัสดีสิบเจ็ดล้านดวงตานะคะ ฟักทองสาคูถุงละสิบบาท ปิดเสียงแป๊บเด้อ
เอาอะไรคะแกงส้มมาลุงนะคะ
เอาแกงส้มถุงหนึ่งค่ะ
จ้ะ
พี่ชอบกินมาก ได้ป่ะ
กี่บาทคะ
เขาว่าอะไรอ่ะว่าเขาลงเขาลงไปตกปลา เขากลัวผีเอ้ยเขาว่ามีเสียงผู้หญิงมาบอก จอยขึ้นบ้านขึ้นบ้าน
ขึ้นบ้านเรื่องมึงเดินมา
หวานเจี๊ยบนี่ขึ้นบ้าน
เออที่ไหนได้ขึ้นมาแทงหวย
ไม่ได้ กูรู้ว่ามึงเนี่ยเดินเข้าไป
บ้านขึ้นบ้าน
ขอให้ผมขอให้ผมสัญญาดิ
ยี่สิบห้าจ้ะ
ยี่สิบได้
ไม่ได้จ้ะ
แล้วกะเพราถุงหนึ่งค่ะ ปลาตัวหนึ่ง ปลาไปกินกับแกงส้ม สวัสดียี่สิบล้านดวงตานะคะแกงหม้อใหญ่มาก เขาทำขายนะคะ ทำขายเอาปลาตัวหนึ่งค่ะ
ตัวไหน
โลมาลอยดี